สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนผสมนะครับ เนื้อที่ ห้า ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลชากโดน อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ เนื้อที่ก็ทั้งหมดก็จะเป็นสวนผลไม้ที่ให้ผลผลิตแล้วทั้งแปลงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่ ประกอบไปด้วย มังคุด หนึ่งร้อยหนึ่ง ต้น ทุเรียนชะนี สิบเก้า ต้น ทุเรียนหมอนทอง หนึ่ง ต้น แล้วก็จะมีหมอนทองเล็กอีก เก้า ต้นนะครับ ทุเรียนทั้งหมด ยี่สิบ ต้น ก็ให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดนะครับ เป็นทุเรียนต้นใหญ่ๆเลย ให้ผลผลิตแล้วทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบแปลงนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านรอบทิศทางเลยนะครับ ตัวที่ดินเราสวนนี้ก็อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้าน ตลาดนัดวัดโรงเรียนก็ห่างออกไปประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ เป็นชุมชนค่อนข้างใหญ่เลย มีเพื่อนบ้านติดข้างแปลงเราก็มีเพื่อนบ้านเลยหนึ่งหลัง แล้วก็ถัดออกไปก็จะมีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางเลยนะครับ ที่วงเมื่อกี้ก็คือเป็นที่ว่างนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วจะสร้างบ้านก็สร้างตรงบริเวณที่วงกลมไว้เมื่อกี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบินโดรนพาชมระดับต่ำลงมานะครับ ก็หน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีต ติดถนนคอนกรีตตลอดหน้าที่ดินเลย เข้ามาก็จะเป็นมังคุด เป็นเงาะโรงเรียน เป็นกระท้อน ชมพู่มะเหมี่ยว เนี่ยบริเวณนี้นะครับ ถ้าเกิดจะสร้างบ้าน ก็คือปัจจุบันก็เป็นสวนทุเรียน เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่ปลูกทุเรียนหมอนทองแซมเข้าไปอยู่ประมาณ เก้า ต้น แต่ถ้าซื้อแล้วจะปลูกบ้านก็เอาทุเรียนออก แล้วก็ปลูกบ้านบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ก็จะแวดล้อมไปด้วยผลไม้รอบบ้านเลย ก็ตัวสวนผลไม้ให้ผลผลิตทั้งหมดนะครับ แหล่งน้ำก็แหล่งน้ำดีครับ มีน้ำใช้ตลอดปีเลย สระน้ำก็จะอยู่ด้านท้ายแปลงนะครับ มีน้ำใช้ตลอด ตัวที่ดินก็ล้อมรั้วไว้ให้เกือบทั่วสวนนะครับ เป็นตะแกรงใช้ตะแกรงลวดนะครับ ที่ล้อมรั้วก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแปลงแล้ว ด้านหลังก็เป็นลวดหนามนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเอามาตรฐานกว่านั้นก็ด้านหลังก็อาจจะต้องซ่อมเป็นลวดหนาม ด้านหลังครับ เพราะว่า ปัจจุบันลวดหนามก็เริ่มผุพังลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าพวกตะแกรงที่อยู่ด้านหน้าแปลงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์อยู่ครับ ข้างแปลงเราก็ปรับที่นะครับกำลังจะปลูกทุเรียนเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนผลไม้ของเราทั้งแปลงนี้ก็ให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดนะครับ ซื้อแล้วก็ได้ผลผลิตทั้งหมดเลยทั้งแปลงเลย นี่ก็จะเป็นโซนด้านหลังก็จะเป็นมังคุดทั้งหมดเลยนะครับ ครึ่งแปลงหลังเป็นมังคุดล้วนๆครึ่งแปลงหน้าก็จะเป็นผสม ทุเรียน เงาะโรงเรียน ชมพู่มะเหมี่ยว แล้วก็กระท้อนนะครับ ด้านหลังแปลงก็เป็นสระน้ำนะครับสระน้ำค่อนข้างใหญ่ รอบบริเวณสระน้ำก็จะเป็นต้นกระถินนะครับที่ปลูกไว้รอบสระน้ำ น้ำก็มีใช้ตลอดนะครับ น้ำดี อันนี้ก็จะพาบินกลับจากด้านหลังแปลงขึ้นสู่ด้านหน้าแปลงนะครับ ด้านหลังแปลงก็ เป็นมังคุดด้านหน้าแปลงก็จะเป็นมังคุดผสมกับทุเรียนแล้วก็ เงาะโรงเรียนนะครับก็จะมีเนื้อที่ว่างด้วยถ้าเกิดว่าซื้อแล้วจะสร้างบ้านสวนก็ สร้างบริเวณนั้นได้เลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับต้นใหญ่ๆ ตัวสวนก็ พร้อมให้ผลผลิตทั้งหมดนะครับ เนื้อที่ที่วงกลมก็ สร้างบ้านตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะปลูกผลไม้เพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับ ตัวสวนก็อยู่แวดล้อมไปด้วยสวนผลไม้นะครับเพื่อนบ้านก็เป็นสวนทุเรียนสวนมังคุด สวนเงาะ ด้านข้างก็จะเป็นสวนทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสวนทุเรียนที่กำลังปรับถมที่ไว้นะครับ ขุดสระน้ำไว้เตรียมปลูกทุเรียนเหมือนกันนะครับ ไม่ไกลทะเลด้วยนะครับห่างทะเล แหลมแม่พิมพ์อยู่ประมาณสี่กิโลเมตรเศษๆนะครับ เข้าจากสุขุมวิทก็ประมาณสี่กิโลเมตรฝ่าๆเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าแปลงเราก็เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับติดถนนสาธารณะตลอดหน้าที่ดิน เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ มาชมมาดู ชอบก็ยินดีพาต่อรองตรงกับเจ้าของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของด้านหน้าที่ดินนะครับ ด้านหน้าที่ดินทั้งหมดก็จะเป็น เป็นไม้ มะฮอกกานีครับที่ปลูกด้านหน้า แล้วก็จะเป็นทุเรียน แล้วก็จะเป็นเงาะ เป็น กระท้อน ชมพู่มะเหมี่ยว ทุกอย่างก็ระบบน้ำก็วางระบบสปริงเกอร์ไว้ให้ทั่วสวนนะครับ ซื้อแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าอยากสร้างบ้านสวนก็ สร้างบ้านสวนเพิ่มเติมก็ สมบูรณ์เลยครับ แต่ในตัวสวนก็มีบ้านพักคนงานให้หนึ่งหลังอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดินพาเดินถ่ายภาพภาคพื้นดินก็จะเห็นบรรยากาศโดยรวมของตัวสวน อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนบ้านก็มีติดชิดแปลงเราก็มีหนึ่งหลัง ถัดออกไปก็จะมีเป็นตลอดเส้นทางเลยนะครับ ด้านตอนท้ายคลิปก็มีรีวิวเส้นทางออกจากสวนเราไป ที่ชุมชนใหญ่ ก็ลูกค้าท่านใดกำลังหาสวนผลไม้ผสมนะครับ แห่งนี้ก็เนื้อที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่ รูปแปลงก็จะเป็นตาม รูปเลยครับ ครับก็เดี๋ยวพาเดินดูภายในสวนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมของต้นทุเรียนชะนี สิบเก้า ต้นนะครับ ต้นใหญ่ๆให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีหมอนทองหนึ่งต้นนะครับ ต้นใหญ่แบบนี้เลย โซนจะอยู่ด้านซ้ายของ ตัวสวนนะครับ ถ้าหันหน้าออกทางถนนคอนกรีตนะครับ โซนทุเรียนจะอยู่ด้านซ้ายของตัวสวน ให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดนะครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยชะนี สิบเก้า ต้น หมอนทองหนึ่งต้นนะครับ ทุเรียนทั้งสวน แล้วก็จะมีหมอนทองต้นเล็กนะครับ ที่แซมเข้าไปใหม่อีกประมาณเก้าต้นนะครับ ก็จะมีมังคุด ร้อยหนึ่งต้น มีเงาะโรงเรียนต้นใหญ่ๆให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดสี่ต้น มีกระท้อนหนึ่งต้น ชมพู่มะเหมี่ยวหนึ่งต้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ ที่ปลูกไว้ตามริมแดนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมังคุดต้นใหญ่ๆเลย ให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดนะครับ พร้อมให้ผล วางระบบสปริงเกอร์ไว้ทุกต้นนะครับ วางระบบน้ำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือถ้าเจ้าของใหม่มาซื้อก็ จะสร้างบ้านสวนไว้หนึ่งหลังก็สมบูรณ์แล้วครับ เพราะว่าทุกอย่างวางระบบมาให้หมดแล้ว ไฟฟ้าน้ำประปา ทุกอย่างมีหมดเลย ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยนะครับ แต่รั้วจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ เป็นรั้วตะแกรงเหล็ก แต่ว่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังก็จะเป็นรั้วลวดหนามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงาะโรงเรียนนะครับ ต้นใหญ่ๆเลย ทุกอย่างพร้อมให้ผลผลิตนะครับ อยู่ไม่ไกลทะเล ห่างทะเลแหลมแม่พิมพ์ประมาณ สี่ กิโลเมตรเศษๆนะครับ แล้วก็เข้าจากถนนสุขุมวิทมาก็ประมาณ สี่ กิโลเมตรเศษๆเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นประตูรั้วหน้าสวนนะครับ ที่ติดกับถนนคอนกรีต ถนนอาจจะแดงนิดนึงนะครับ เนื่องจากแปลงข้างเคียงของเราเขากำลังทุบบรรทุกดินมาปรับถมเพื่อปั้นโคกปลูกทุเรียนใหม่นะครับ เศษดินก็อาจจะหล่นบนทางถนนก็อาจจะดูแดงสักนิดนึง เดี๋ยวเขาเสร็จงานแล้วก็ เคลียร์ดินเคลียร์อะไรก็ถนนก็จะสวยขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ ยังมีผลอยู่นะครับ วันที่ผมมาถ่ายทำ ด้านขวาก็จะเป็น มังคุด เป็นกระท้อน แล้วก็เป็นเงาะโรงเรียนนะครับ ส่วนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลชักโดน อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ ห่างจากตัวอำเภอแกลงประมาณ สิบกว่ากิโล ห่างจากตัว เมืองระยองประมาณ สี่สิบ กิโล ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะฮอกกานีนะครับ ต้นใหญ่ๆที่ปลูกอยู่ริมรั้วนะครับ เอาไว้ให้ร่มเงา ก็เพื่อนบ้านเราก็ติดติดกับสวนเราก็มีเพื่อนบ้านหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็มีคนทำสวนรับทำต่อให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อแล้ว ต้องการคนทำสวนก็เรามีให้เลยนะครับ มีผลไม้เต็มพื้นที่นะครับ ทั้งหมด ห้า ไร่ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ มาดูแล้วชื่นชอบก็ยินดีพาต่อรองตรงกับเจ้าของนะครับ อันนี้ก็เป็นมะฮอกกานีต้นใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ริมรั้ว มีมังคุด มี ชมพู่มะเหมี่ยว แล้วก็มีกระท้อน เงาะโรงเรียน ก็เต็มพื้นที่นะครับ ทั้งหมด ห้า ไร่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักคนงานนะครับ ที่อยู่ในแปลงของเรานะครับ มีบ้านพักหนึ่งหลัง ก็สนใจก็ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ พาชมพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็นประตูรั้วด้านข้างนะครับ มีประตูรั้วเข้าออก ตรงนี้ด้วย ครับ ก็เดี๋ยวพารีวิวเส้นทางนะครับ ออกจากสวนไปที่ทางลาดยางที่ไปสู่ชุมชนใหญ่ตลาดนัดวัดโรงเรียนนะครับ แล้วก็ไปทะเลนะครับ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ ตลอดเส้นทาง ความยาวก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ที่จะไปขึ้นทางลาดยางนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้มีรถบรรทุกดินวิ่ง เอาดินเข้าไปปรับถมพื้นที่ที่จะปลูกทุเรียนของแปลงเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับ ก็อาจจะมีเศษดินหล่นอยู่ตามทางนะครับ ก็อาจจะดูแดงสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเขาเสร็จงานแล้วฝนตกลงมาก็ชะล้าง ถนนก็จะดูสวยดีสวยกว่านี้นะครับ ตลอดเส้นทางก็มีสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางเลยนะครับ ก็จะเป็นสวน ทุเรียน สวนมังคุด สวนเงาะ แล้วก็จะมีสวนป่านะครับ สวนไม้สักอะไรที่ชาวบ้านในพื้นที่ข้างเคียงของเราเขาปลูกไว้นะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรก็จะถึงทาง ลาดยางนะครับ ที่จะไปตลาดนัดวัดโรงเรียนไป ทะเลไปถนนสุขุมวิทนะครับ ก็จะเป็นสวนผลไม้ใหญ่ๆเลยตลอดเส้นทางนะครับ มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางเลย อันนี้ก็ จะเริ่มออกทางลาดยาง เส้นหลักแล้วครับของหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นทางคอนกรีตสาธารณะตลอดเส้นทางประมาณ ห้าร้อย เมตรครับจากสวนเราออกมานะครับ ก็จะถึงถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปตลาดนัดวัดโรงเรียนออกสุขุมวิทนะครับ ครับสนใจก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ ยินดีให้ข้อมูลพาชมพื้นที่นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆในจังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยองและทั่วประเทศนะครับ รบกวนติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับ